รอบพระวิหารหลวงพ่อโต ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม
บรรหารศิลปอาชาที่เคารพอย่างยิ่ง ยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ สวยงามอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
ใจมอบทุกคน เรากินรีนะครับด้วยความอ่อนช้อยสวยงามและพญานาคนางมณีเมขลาเทพธิดาผู้ดูแลมหาสมุทรได้ตรวจดูว่าพระมหาชนกทรงว่ายน้ำในมหาสมุทรเสวยนะครับที่ที่สุดหลังจากเจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้ครับจากนั้นจากกระบวนต้นเทียนที่งดงามครับเรา
โล่รางวัลค่ะ
ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินสด
กำลังสืบทอดเทียนพรรษานะครับใช้ระบบแบบนี้เลยครับ ไม่แปลกนะครับมีมิตินะครับ กำหนดถึงจุดในการแสดงเพื่อที่จะให้กรรมการนะครับและท่านผู้มีเกียรติ
พระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์
นะครับทั้งรักษาความสะอาดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือสิ่งประชาธิปไตย